อยู่กับนายช่างซ่อมได้นะครับ วันนี้ มานำเสนองานเกเร ของบอร์ด ตู้เย็นนะครับผมบอร์ดตู้เย็นเสียนะครับ ก็ ดำเนินการ นะครับบอร์ดตู้เย็น ก็คือรีเลย์เสียนะครับ รีเลย์เสียแล้วก็ มันเป็นรีเลย์รุ่นนี้นะครับ เป็นรีเลย์รุ่นนี้ของ ยี่ห้อโอมรอนนะครับ 12 โวลต์นะครับ NONC นะครับผม ตอนนี้นะครับ แล้วทางผม เอามาเกณฑ์ครับต้องเกขานะเกขา ก็คือ ใช้รีเลย์รุ่นไหนก็ได้นะครับ หารีเลย์เป็นกองนะครับ นี่ครับรีเลย์เป็นกอง ไม่เท่าสักอันนึง นี่ครับมาเป็นกองนะครับ ใส่ไม่ได้สักอันหนึ่งครับ ไปหาซื้อก็ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องดำเนินการเดี๋ยว ตัดต่อรีเลย์โดยใช้สายไฟนะครับใช้สายประมาณนี้ครับ สายไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่อนะครับกับเข้ากับแผงนะครับ ที่เหมือนกับที่น้องปีเตอร์ทำอยู่เห็นไหมครับ ต่อนะครับ ก็มันมีสายไฟอยู่สี่เส้นนะครับสี่เส้นก็มีสาย เข้า เป็นไฟเลี้ยง 12 โวลต์ 1 ชุด ถ้าเป็นรีเลย์ชุดนี้ก็สายไฟเลี้ยงก็ตัวนี้ครับ นะครับดูตามสเปคมันนะครับ ก็คือขา1กับขา4นะครับ เป็นขาคอยนะครับ ขา3กับขา4นะครับ เป็น สายไฟมาแช่นะครับ แล้วก็ออกนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องเกนะครับ ต้องเกประมาณนี้ที่น้องเตอร์ทำอยู่นะครับ เกดึงสายออกมานะครับ ให้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่า เป็นตู้เย็นรุ่นนี้ เดี๋ยวสักครู่ ทางร้านรื้อออกมาเลยนะครับ เป็นของฮิตาชินะครับ ครับ รื้อออกมาเลยครับ ก็คือ test ดู overload กับรีเลย์ทำงานปกติคอมโอเค ต่อตรงแล้วโอเคทำงานได้นะครับ เป็นที่รีเลย์ รีเลย์ช็อตนะครับหรือว่ารีเลย์มันมีการสึกหรอนะครับ ประมาณนั้นครับ นะครับตัวนี้เป็นตู้เย็น2ประตู นะครับ ตู้เย็น2ประตูนะครับ เดี๋ยวให้น้องเตอร์กำลังทำอยู่ครับกำลังเกสายอยู่นะครับ สายมันเล็กครับ ก็ต้องขูดขูดนิดหน่อยครับ ก็สำหรับ วันนี้ครับก็มาแนะนำเรื่องรีเลย์ก็เพื่อนๆเจอแผง ตู้เย็นเสียนะครับ ก็ส่วนมากมันจะเป็น main รีเลย์นะครับ เสียก็คือตัวนี้ รีเลย์ตัวที่ใหญ่สุดนะครับ ที่ต่อเข้ากับคอมนะครับ เพราะว่าคอมมันกินกระแสเยอะที่สุดในบรรดาโหลดทั้งหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดไฟเข้าเรียบร้อยไฟแช่นะครับ มาที่ตัวรีเลย์มี 12 โวลต์นะครับ หรือ 5 โวลต์นะครับ หรือ 24 โวลต์แล้วแต่ ความต้องการของรีเลย์ถ้าเกิด มีไฟมาแช่แล้วรีเลย์ทำงานแล้วนะครับ สวิตช์ตัดต่อวัดดูไฟ220ไปไม่ไปหาคอมนะครับ ก็แสดงว่าเป็นที่ตัวนี้รีเลย์นะครับ ก็เหมือนบอร์ดรุ่นนี้ก็ตัวนี้ ตัวที่ใหญ่สุดนะครับ มันจะมีการสึกหรอนะเพราะว่ามันมีการตัดต่อตลอดนะครับ ชุดรีเลย์ก็มันจะมีรีเลย์ของสำหรับบอร์ดธรรมดาก็มีรีเลย์ของคอมเพรสเซอร์แล้วก็รีเลย์ของฮีตเตอร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องเกบางรุ่นนะครับ เพราะว่ารีเลย์มันไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ยทางร้านซื้อมาเป็นกองก็ใส่ไม่ได้นะครับ หา จากบอร์ดเก่าก็ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องเกนะครับ นี่ช่างเตอร์ทำงานอยู่ครับ กำลังเกอยู่ ก็แค่จับสาย 12 โวลต์มาเข้ารีเลย์แล้วก็ สายไฟแช่อีก2เส้นนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย ก็แนะนำให้เพื่อนๆ ที่เป็นช่างหรือไม่เป็นช่าง หรือช่างมั่วหรือช่างไม่มั่วนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิด มีปัญหาเรื่องรีเลย์ก็ได้หมดก็ใช่หมดครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็รีเลย์ก็ใช้ในอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ เหมือนเป็นตระกูล แอร์ครับ ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับ บอร์ดยิ่งบอร์ดของเครื่องซักผ้า หยอดเหรียญนะครับ มีเยอะมากครับหลายตัวนะครับ ก็มีการสึกหรอมีการ เสียไปตามอายุการใช้งานนะครับ ผมก็เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ ต้องซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้าใครเป็นชอบทำงานซ่อมบำรุงนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้ครับ ซื้อเก็บไว้ไว้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงรุ่นก็ต้องเกนะครับก็เหมือนประมาณนี้นะบอร์ดนี้บอร์ดของฮิตาชิที่ว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องเกสายเอานะครับ ก็สำหรับวันนี้นายช่างซ่อมได้นะครับ และทีมงานและน้องเตอร์นะครับ นายช่างใหญ่นะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์ก็ ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปลงไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ